มีหลายคนสอบถามมาว่าลักษณะเหรียญแบบนี้ราคาสูงขนาดไหนนะครับแบบไหนล่ะที่ราคาสูงแบบไหนราคาต่ำเป็นอย่างไรเอาข้อมูลมาฝากหน่อยนะครับวันนี้ กาก้าพารวยก็เลยได้นำเอาเหรียญลักษณะแบบนี้เอามาไขข้อข้องใจนะครับสำหรับช่องของเรานั้นมีความต้องการไหมแบบนี้ถ้าเกิดว่าสภาพที่ยังสมบูรณ์เราก็ยินดีรับกับพี่ๆน้องๆนะครับอาจจะในราคาสูงต่ำขึ้นอยู่สภาพเหรียญนะพี่น้องและก็ขึ้นอยู่กับว่า เหรียญนั้นเป็นเหรียญปีพศใดนั่นเองนะครับอ่านั่นคือบรรทัดฐานในการรับซื้อเหรียญของทางช่องเราต้องฝากไว้ก่อนนะพี่น้องฝากไว้ก่อนว่าช่องของเราไม่มีหน้าร้านรับซื้อเหรียญแต่อย่างใดนะครับแต่ที่รับซื้อกับพี่ๆน้องๆอาจจะมากหรือไม่มากอาจจะน้อยหรือไม่น้อยก็ อยู่ที่ว่า กำลังซื้อของเราพอหรือเปล่านั่นเองนะพี่น้องก็ฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับการซื้อเราไม่ได้ซื้อทุกรุ่นทุกปีพศนะครับอาจจะซื้อในลักษณะที่มีความโดดเด่นและความสวยงามและก็มีความพิเศษต่างๆนะครับปีพศ ที่มีความนิยมนั่นเองนะพี่น้องอันนี้ฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับเราไปรับข้อมูลเหรียญเหรียญนี้พร้อมๆกันกับกาก้าพารวยได้เลย สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับวันนี้กาก้าพารวยนะครับก็มาพร้อมกับคำตอบนะครับที่มีหลายๆคำถามสอบถามเข้ามาทางช่องทางต่างๆนะครับของกาก้าพารวยนะครับวันนี้กาก้าก็เลยได้นำเอาเหรียญนี้พร้อมกับข้อมูลเหรียญนะพี่น้องพร้อมกับข้อมูลเหรียญนั้นเอามาพูดคุยฝากพี่ๆน้องๆให้เป็น ข้อมูลในการเก็บสะสมเหรียญเป็นตัวเลือกในการเก็บสะสมเหรียญและก็เพื่อแบ่งปันประสบการณ์แบ่งปันความรู้อัปเดตราคาเหรียญต่างๆให้กับพี่ๆน้องๆนั่นเองนะครับ ภาพประธานด้านหน้านะพี่น้องเหรียญนี้เป็นเหรียญสิบบาทรุ่นเก่านะครับที่เหรียญรุ่นเก่านั้นมีการผลิตถึงยี่สิบเอ็ดปีพศด้วยกันนะพี่น้อง มีการผลิตถึงยี่สิบเอ็ดปีพศและเหรียญนี้เป็นหนึ่งในยี่สิบเอ็ดปีพศเช่นเดียวกันภาพประธานด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเป็นเหรียญลักษณะสองสีนะครับซึ่งเป็นสีเงินและสีทองนะครับสีเงินนั้นเป็นเหรียญอ่าเป็นเนื้อของนิกเกิลนะครับซึ่งมีส่วนผสมของทองแดงนะครับอ่ามีส่วนผสมของทองแดงแล้วก็นิกเกิลและก็ อีกในหลายๆอาจจะมีหลายๆส่วนผสมนะครับเราคงจะไม่ลงลึกถึงสูตรการผสมเหรียญเนาะพี่น้องอ่าส่วนอลูมิเนียมบรอนซ์ก็คือสีทองนั่นเองนะพี่น้องที่เราเห็นเป็นลักษณะสีทองแบบนี้นั่นเองนะครับก็มีอาจจะมีส่วนผสมทองแดงหรือนิกเกิลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ว่าสูตรผสมของเขานะครับตัวนี้นะครับด้วยเนื้อของเขาแล้วก็มี ราคาในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับเป็นหนึ่งในทางเลือกของนักสะสมเช่นเดียวกันสำหรับเหรียญกระสาบไทยนะครับภายในวงขอบนั้น ระบุภูมิพลอดุลยเดชนะพี่น้อง ระบุภูมิพลอดุลยเดชพี่น้องจะเห็นได้ลักษณะที่มีความโดดเด่นนะครับไม่ว่าจะเป็นวงขอบนอกหรือว่าวงขอบในของทองเหลืองต่างๆนะครับส่วนที่มีความแตกต่างของเหรียญลักษณะแบบนั้นนะครับอ่าแบบที่ว่าเฮ้ยบางทีเป็นทำไมถึงปีบางปีพศทำไมถึงเป็นเนื้อของนิกเกิลละวงขอบในนะครับจริงๆแล้วขึ้นอยู่กับแม่แบบแม่พิมพ์เขานะครับว่ามีการสึกหรอมากน้อยขนาดไหนเท่านั้นเองนะพี่น้องอ่าหรือว่ายังเป็นแม่แบบที่ใหญ่หรือเปล่านะครับการปั๊มต่างๆมันก็เลยทำให้ที่มันเฮ้ยมีลักษณะที่มันแปลกออกไป อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนมีจุดสังเกตของใครของมันเนาะส่วนวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบนะครับพี่น้องด้านหลังกลางเหรียญนั้นก็เป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตัวนี้นะครับผลิตออกมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสนสามพัน เหรียญด้วยกันนะครับผลิตออกมาเยอะมากทำไมเขาผลิตเยอะ นะครับก็เพื่อการใช้งานในระบบนั่นเองนะครับเพื่อการใช้งานในระบบเพื่อความ เพียงพอต่อการใช้งานของเงินตรานั่นเองนะครับการผลิตเยอะจึงทำให้มีลักษณะที่ผิดแปลกจากรูปแบบต่างๆนะครับอาจจะมีปั๊มเบี้ยวปั๊มเกินต่างๆเหรียญตลกอะไรต่างๆนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าใครจะโชคดีนั่นเองนะครับปีสี่เก้าผลิตออกมาเยอะตัวหารก็เลยเยอะ นะครับอ่าตัวแบ่งราคาก็เลยเยอะนั่นเองนะครับยอด การประเมินราคา ยู เอ็น ซี ของเขาก็อยู่เพียงแค่หกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับส่วนเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นเหรียญที่มีความพิเศษดังเช่นเหรียญเนื้อเกินนะครับเหรียญนี้มีเนื้อเกินอยู่สองจุดด้วยกันนะพี่น้องมีเนื้อเกินอยู่สองจุดด้วยกันซึ่งเป็นเนื้อเกินใต้ฐานพระปรางนั่นเองบางคนเรียกว่าเหรียญเรือนะพี่น้อง บางคนเรียกว่าเหรียญเรือซึ่ง แล้วแต่ว่าภาษาศัพท์ของแต่ละคนเรียกนะครับอาจจะเรียกไม่เหมือนกันเนาะอ่าเป็นคำแสลงเออเป็นศัพท์เฉพาะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะพี่น้องถึงอย่างไรก็คือปัญหาเดียวกันนั่นเองนะครับลักษณะแบบนี้มีการซื้อขายกันสูงเท่าไหร่ล่ะกาก้าพารวยนะครับคำถามนี้นะครับก็ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับเห็นมีซื้อขายกันสูงสุดยังไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับพี่น้องยังไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทส่วนตัวนี้ก็อยู่ราวๆเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับทำไมเอ๊ะทำไมมันราคาต่ำจังนะครับพี่น้องดูแล้วกันนะครับลวดลายต่างๆนั้นสึกหรอเยอะมาก เขาดูจากลวดลายต่างๆที่มันสึกหรอนั่นเองนะครับพี่น้องถ้าเกิดว่ามันสวยงามเทียบเท่านะครับหรือว่ายังคงสภาพลักษณะคล้ายๆกับเหรียญ ยู เอ็น ซี แล้วก็มันอาจจะมีราคาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบก็เป็นได้นะครับนี่คือเหรียญของปีพศสองพั พันห้าร้อยสี่สิบเก้า แบบเนื้อเกินนะพี่น้องเกินก็คือเนื้อเกินด้านหลังนะครับด้านหน้านั้นเป็นปกตินะพี่น้องด้านหน้าเป็นปกติส่วนด้านหลังมีเนื้อเกินที่พี่น้องเห็นแบบนี้นะครับอาจจะเกิดจากแม่แบบแม่พิมพ์เป็นริ้วเป็นรอยนั่นเองนะครับเวลาปั๊มออกไปก็เลยมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นกับชิ้นงานนั่นเองนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอานะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับและก็ฝากกดกระดิ่งสั่นเพื่อรับข้อมูลใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ